สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ ขอบคุณได้หลายเด้อค่ะ พี่น้องที่ติดตามซอยเบิงซอยแชร์คลิปวิดีโอ ทักทายกันเติมแรงใจ จากใสอยู่ใสแดนะคะ บักหลายหนึ่งจังสี่เนาะเป็นแรงใจได้อย่างดีเลยทีเดียวพี่น้อง ขอบคุณได้หลายค่ะ ขอบคุณพิเศษ ขอบคุณ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง การคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะการแสดงความคิดเห็น ถ้าเป็นการแสดงความคิดเห็นเป็นการคอมเมนต์เป็นแรงใจให้กันโน่นนั่นนี่ถ้าความคิดเห็นจริงๆสิบ่ผิดกันได้ค่ะพี่น้อง แต่ถ้าความคิดเห็นที่เริ่มมีแทรกเข้ามาแทรก เริ่มมีพาดพิงถึงบุคคลอื่น อ่า มันสิผิดกันพี่น้อง สิเป็นประเด็น สิเป็นปัญหา สิเป็นดราม่าขึ้นมาโลดนะคะ ก่อนหน้านี้สาวสาวน้ำยืนเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอ่าแอดมินปุบปับแม่นบ่คะของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แอดมินปุบปับโพสต์ร่ายยาวเลยทีเดียวพี่น้องค่ะ ถึงอ่า เอฟ ซี ถึงคนนอกว่าซั่นเนาะพาดพิงไปถึงซอนุชจังซี่อ่าพาดพิงไปถึงเรื่องเพิ่นอ่าจะตั้งวงสอง มีวงสองก็เป็นธรรมดา ต้องมีการโพสต์โปรโมทแอดมินปุบปับว่าแม่นบ่แต่ว่าบ่อยากให้มาแบ่งพรรคแบ่งพวก แยกอ่าพรรคเป็นพรรคเป็นฝ่ายจังซี่น่ะนะ แล้วหลังจากนั้นก็บ่ฮู้ว่าจักมีไผไปคอมเมนต์อีหยังจั่งใดแหน่ จนแอดมินปุบปับได้มาโพสต์อีก สาวน้ำยืนเว้าไปในในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ แอดมินปุบปับก็มาโพสต์ว่า อ่านให้แตก อ่านให้เข้าใจอีหยังจั่งซี้ คือที่เพิ่นโพสต์ยาวๆนั่นพากันอ่านให้เข้าใจแหน่ เพิ่นหมายถึงอีหยังจั่งซี้น่ะนะค่ะ ล่าสุดกว่านั้นอีกพี่น้อง ล่าสุดกว่านั้นอีก แอดมินปุบปับโพสต์อีกแล้วพี่น้องคะ โพสต์หยังบัดตานี้ โพสต์ขออภัย โพสต์ขอโทษนะคะ คือคนเฮาเนาะพี่น้องเนาะร้อยพ่อพันแม่ คิดเห็นบ่คือกันเด้ค่ะพี่น้องหนึ่งระมัดระวังแล้วเด้ การโพสต์นี่แม่นบ่บอสโจเลาเตือนเลยไผสิโพสต์หยังไผอิหยังนี่ระมัดระวัง ระมัดระวังแต่บางเทื่อก็คือ นี่ เหตุผลของน้องปุ๊บปั๊บว่าจั่งซี้เลย แอดมินปุ๊บปั๊บนะคะ ต้องขออภัยสำหรับคำว่า เอฟ ซี คือคนนอก ปุ๊บปั๊บแค่เรียบเรียงถ้อยคำไม่ถูก ความหมายคือคำว่าคนนอก คือคนที่เม้นด่าองค์กรเมื่อคืน ที่ไม่เข้าใจเรื่องคนใน วงเล็บ ปุ๊บปั๊บจะหมายถึงคนนอกที่ไม่มีทางรู้เรื่องภายใน ประมาณนี้จริงๆค่ะ ไม่ได้ด่า เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ตามที่เอาไปตีข่าวกัน ไม่ได้ว่า เอฟ ซี ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ว่าให้คนที่เม้นว่าซ้อนุชเมื่อคืน ไม่ได้เหมารวมเลยค่ะ หมายถึงในคอมเมนต์โดยตรงเมื่อคืนแค่นั้นค่ะ หมายถึงคอมเมนต์ที่ลามปามถึงซ้อนุชแค่นั้นจริงๆ และกราบขอโทษ เอฟ ซี ที่เรียบเรียงถ้อยคำไม่ถูก จนทำให้เกิดประเด็นค่ะ และที่ผ่านมาปุ๊บปั๊บก็ขอบคุณ เอฟ ซี ตลอดที่ช่วยสนับสนุนทุกช่องทาง พูดตลอดจริงๆ ถ้าใครติดตามจะรู้ดีค่ะ ความหมายคืออยากให้รักกัน ไม่ให้แบ่งพรรคแบ่งพวกกันนะคะ ที่โพสต์ทั้งโพสต์หลักและใต้โพสต์ แค่นั้นจริงๆค่ะ ไม่ได้มีเจตนาจะไปด่า เอฟ ซี อีหล่าตามข่าวเลยว่าซั่น ผู้ใดไปเฮ็ดข่าวอีหยังจังไดเนาะ อันปุ๊บปั๊บ เอื้อยก็เฮ็ดข่าวแค่อ่านตามโพสต์เจ้านั่นน่ะเด้อ <laughs> บ่ บ่ได้ บ่ได้ไปเฮ็ดข่าวอีหยังที่ว่า มีประเด็นอีหยังนะ แต่ก็มีคนมาคอมเมนต์เป็นกำลังใจน้องปุ๊บปั๊บเด้นี่พี่น้อง แอดมินปุ๊บปั๊บเนาะ เพิ่นมาคอมเมนต์อย่างเช่น อ่า กำลังใจค่ะ แอดมินปุ๊บปั๊บ แอด อ่า ตั้งแต่แอดมินเข้ามาวันแรกก็ติดตามมาตลอดค่ะ เข้าใจค่ะ ปกป้องซ้อนุชตราบใดในองค์กรออกมาปกป้องคนที่โดนแซะโดนว่า ทุกอย่างจะดีขึ้น เดี๋ยวนะ ตราบใด อหย่างก็ทุกอย่างจะดีขึ้น แต่อย่างว่าล่ะ มันก็มีบางคนบางจำพวกไม่เข้าใจ ยกตนข่มท่านอยู่ กรุณาไปอ่านที่ซ้อนุชตอบด้วย ยังตีมึนอยู่ไหม อยู่กับความจริงด้วย เพิ่นว่านะคะ เพิ่นมาคอมเมนต์ แล้วเพิ่นแคปไอ้ที่ซ้อนุชตอบมา พี่น้องขออนุญาตอ่านให้ฟังเด้อค่ะเด้อ นี่นะคะ ซ้อนุชไปคอมเมนต์ตอบว่าซั่นเนาะ ซ้อนุช อ่า ตอบคอมเมนต์ว่า ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ อยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะ ลูกสาวแม่นุช พ่อโจ คือพี่อุ๋งอิ๋ง พี่ลำเพลิน น้องลำแพน และน้อง YouTube อ่า มีวงเล็บ กำลังเป็นเซลล์ว่าซั่น ว้าย สอนุชนะคะ <laughs> สอนุชกำลังท้องเด้นี่พี่น้องกำลังมีน้องอยู่ น้อง YouTube ว่าซั่นนะคะ <laughs> แม่นุชพ่อโจ อ่า มีลูกทีมเพิ่มมาอีกวง รักลูกทีมทุกคน ทุกวง ก็ต้องมีรูปคู่กับลูกทีม อ่า ลูกบ้างนะคะ หวังว่าทุกคนคงเข้าใจ ขอบคุณมากๆค่ะ ว่าซั่นนะคะ สอนุชตอบประเด็นนี้ ก็คือ อ๋อ รูปนี้บ่ อ๋อ รูปที่พ่อโจถ่ายรูปคู่กับน้องฮักแพง อืม แสดงว่ามีคนไปคอมเมนต์แซะโน่นนั่นนี่จังซี่เนาะ ก็โอ้ย พี่น้องเอ้ย เพิ่นมีสองวง พี่น้องเพิ่นก็จะโพสต์เชียร์สองวงนั่นล่ะ เนาะ เพราะว่า สองวงนี้ก็คือธุรกิจของเพิ่นอ่าเป็นวงหมอลำสองวงแม่นบ่ ถ้าบ่โพสต์ถ้าโพสต์แต่วงเดียวแล้ววงอื่นวงอีกวงหนึ่งอ่าวงถ้าโพสต์แต่วงหนึ่งวงสองก็มันสิมีคนรู้แม่นบ่พี่น้องก็ต้องเป็นธรรมดาคือเพิ่นว่านั่นล่ะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กันเออคนเข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดมินปุ๊บปั๊บหลายเด้นี่กำลังใจเด้อแอดมินปุ๊บปั๊บ เอฟ ซี ลาอิงว่าซั่นนะคะ อ่า เข้าใจค่ะเนี่ยบางคน อันอีหยังอีกน้อบัดนี้ว่าซั่น <laughs> ผู้ลางคนก็ได้ <laughs> บอกแล้วว่า โซเชียล โซเชียลนี่พี่น้องคะมันไปได้กว้างไปได้ไกลหลายพ่อพันแม่บ่มีทางดอกพี่น้องที่คนเฮาสิคิดคือกันเบิดน่ะ นะแม่นบ่พี่น้องเพราะฉะนั้นมันต้องมีคนคิดต่างอ่าคิดบ่คือกันล่ะนะคะมีทั้งเติมกำลังใจมีทั้งนี่ มีทั้งมาคอมเมนต์เห็นบ่นี่ขนาดแอดมินปุ๊บปั๊บโพสต์ขอโทษหลายคนยังบอกว่าก่อนโพสต์อะไรคิดดีๆก่อนน่ะ แอดมินปุ๊บปั๊บไปบอกคนมาคอมเมนต์แม่นบ่ ว่าสิโพสิคอมเมนต์หยังเจ้าก็คิดดีๆก่อนบัดตานี้แอดมินปุ๊บปั๊บเจอคืนก็มีนะพี่น้องกำลังใจแอดมินปุ๊บปั๊บค่ะเนี่ยผู้ผู้เป็นกำลังใจก็มีพี่น้องเข้าใจนะปุ๊บปั๊บนิ่งไว้จะดีกว่าเนาะเมื่อยนำเพิ่นว่าบ่แล้วดอกจบจบจบกำลังใจเด้อว่าซั่นเห็นบ่นั่น ผู้มาเป็นกำลังใจก็หลายพี่น้องค่ะ นะผู้คิดต่างก็มีนะที่จริงไม่มีอะไรในกอไผ่เลยครับอืม ใครจะว่าอย่างไรเราก็น้อมรับ เราคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็ตามมาคือว่าเนาะนั่นล่ะพี่น้อง คือถ้าเอาเรื่องคอมเมนต์มาเว้าสาวน้ำยืนเคยว่าอยู่ คือเว้าได้เบิดมื้อแล้วก็ผิดกันเบิดปีอืมเพราะว่า เอาแค่คอมเมนต์เจ้าของนี่พี่น้องใต้คลิปสาวน้ำยืนเนี่ยถ้าสิเอามาเว้าแต่ละมื้อนี่โอ้ยบ่อึดแต่สิอ่าบ่อึดแต่สิสิเว้านะแล้วก็ผิดกันเบิดปีอืมเพราะว่าในใต้คลิปแต่ละแต่ละคลิปเนี่ยคนเฮาแสดงความคิดเห็นบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะเอาเบิ่งติล่ะเนี่ยเอาลองเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวสิถ้าเข้าไปอ่านเด้อ พี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดเกี่ยวกับประเด็นนี้อืม ประเด็นนี้นะคะที่น้อง อ่าแอดมินปุ๊บปั๊บเพิ่นโพสต์แล้วก็ได้ออกมาขอโทษ เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งแบบนี้พี่น้องมีความคิดเห็นจังใดเดี๋ยวสาวน้ำยืนจะเข้าไปอ่านคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่ติดตามค่ะอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ